สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ผมชื่อหมูหวานนะครับ เป็นศิลปิน ลูกทุ่งหมอลำนะครับ มีคนหลายคนรู้ว่าผมชอบเรียนเกี่ยวกับศิลปินลูกทุ่งหมอลำนะครับ วันนี้ ผม เรียนเกี่ยวกับ จินตหรา พูนลาภนะครับ ทุกคนรู้จักจินตหรา พูนลาภนะครับ ในประเทศไทย โดยเฉพาะ ในภาคอีสานนะครับ เธอเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงที่สุดในทวีปเอเชียอาคเนย์นะครับ เธอเกิด ในวันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2512 เธอร้องเพลงกับ GMM Grammy แล้วก็เธอเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เธอร้องเพลงอัลบั้มหลายอัลบั้มประมาณ 50 อัลบั้มนะ เยอะมาก เธอมีซิงเกิลด้วยนะครับ ประมาณ 47 ซิงเกิลนะครับ ทุกคนรู้จัก จินตหรา มากๆนะครับ เธอมีชื่อเล่นด้วยนะครับ คือจินหรือสาวเสียงพิณนะครับ และทุกคนรู้ว่าเธอมีผมสั้นแบบนี้นะครับ เธอเข้าร้องเพลงเวลา เธอเป็น วัยรุ่นนะครับ สมัยก่อนนะครับ และ เธอชอบร้องเพลงทัวร์ร้องเพลงคอนเสิร์ต ในประเทศไทย แต่ว่าเธอร้องเพลงที่ทวีปยุโรปด้วยนะครับ และที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ แล้วก็บางครั้งเธอทำงานในทีวีนะครับด้วย ใช่ มีเธอร้องเพลงหลายเพลงนะครับ ทุกคนรู้จัก เตางอยนะครับสกลจังหวัดสกลนครใช่ไหมครับ ทุกคนรู้จัก เพลงนี้ เพลงดังมากนะ ก็มีเพลงหลายเพลง เช่น ผู้หนีช้ำ ถูกหลอกออกโรงเรียน วานเพื่อนเขียนจดหมาย พลังรัก คอยรักดังเคนอเดน และเจ้าเป่าหาย มีเยอะ ทุกคนรักจินตหรา พูนลาภนะครับ โดยเฉพาะพี่หมูหวาน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ โอ้ ไม่ลืม subscribe นะ กับ channel ของพี่หมูหวานนะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สวัสดีครับ